เราไม่ได้ชังชาตินะคะ เราชังพวกคุณค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นประชา ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วน ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครต้องมี
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจง ประชาธิปไตย เผด็จการ ประชาธิปไตยจงเจริญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากประชาธิปไตยจะเจริญแล้ว ประชาชนเราก็จะเจริญเหมือนกันนะคะ
ขยับมานะคะขยับเชิญมาฝั่ง
หรือว่าเดี๋ยวรบกวนขอทีมงานนะคะ ย้ายป้ายผ้าไปไว้บริเวณด้านข้างนะคะ
ค่ะขอขยับป้ายผ้าออกไปนะคะเดี๋ยวให้พี่น้องเข้าขยับมานั่งข้างหน้าได้เลยนะคะขอทีมงานช่วยนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ มวลชนของเราเริ่มหนาตาแล้วนะคะ
ขยับมา ค่ะขยับมานั่งข้างหน้าได้เลยนะคะ ผู้ปราศัยท่านต่อไปของเราแซ่บไม่แพ้กันนะคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันเห็นธงแล้วดิฉันโอ๊ย love love ใน energy นี้นะคะ
เรียกว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของขบวนนักศึกษาประชาชนนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็ได้แสดงออกได้สะท้อนถึงปัญหาเรื่องนี้ก็คือกลุ่มพี่น้อง
ใช่แล้วค่ะ
LGBT นะคะแล้วก็ความหลากหลายทางเพศที่ได้ลุกขึ้นมาชูธงพูดถึงว่า สังคมนี้คงจะ ต้องเคารพความหลากหลายทางเพศด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะทุกคนเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนยังไงเราก็เป็นคนเท่ากันนะคะ ควรที่จะได้สิทธิ์ที่เสมอภาคกันนะคะ
ค่ะก็ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะต่อไปขอเชิญพบกับคุณอิสรีนะคะอภิสิริจุรีพาสนะคะเป็นตัวแทนจากเครือข่าย LGBT ภาคอีสานขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
ไหวปานหมอลำสิ่งแล้วค่ะค่ะ เห็นผู้งามๆผู้ดีจังสี่ก็เว้าเล่าวได้ได้แม่คนเล่าวเด้ พออยู่ขอนแก่นแม่อยู่ร้อยเอ็ดได้ผัวอยู่บุรีรัมย์เล่าวคักบอเล่าวค่ะค่ะอ่านสิเว้าเล่าวบอกภาษาบ้านเฮาหรือสิเว้าภาษากลาง ได้เมิดเนาะจัดเต็มเลยเนาะ อันนี้ธง LGBT พี่น้องสิเห็นว่าห้วย มันคือสีหลากหลายแถเฮาส่วนมากเฮาสิคุ้นชินไอ้ธงชาติไทยเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในประเทศไทยเป็นพลเมืองไทยนะคะ เอาโซ่หนาเพิ่นน้ำเดี๋ยวหนูสิเว้าไป ขออนุญาตใส่คำว่าหนูนะคะ มันเป็นตาหักเป็นตาพ่อแม่พี่น้องหักเป็นตาพ่อแม่พี่น้องอยากฟังหนูเว้าค่ะ หนูเป็นเพศนิยามตัวเองมาเป็นเพศยิ่งนะคะ ก็มีลูกมีสามีนี่แหละค่ะ แต่ว่า เป็นอย่างมือนี้คือเห็นผู้ยิ่งนิยามตัวเองว่าเป็นผู้ยิ่งแท้ๆมาขึ้นเวทีแล้วเว้าเรื่องความหลากหลายทางเพศมาขึ้นเวทีแล้วเว้าเรื่อง LGBT มันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเฮาอาจสิบ่คุ้นชินนะคะ ประเด็นมื้อนี้ที่อยากมาสื่อสารกับพี่น้องก็คือว่า หนูเสือในความเป็นมนุษย์เสือในความเป็นคนคำนิยามที่บอกว่าเพศหญิงเพศชายในรัฐธรรมนูญเขาแบ่งแยกออกมาเพื่อง่ายในการปกครอง แต่ระบอบเผด็จการนี่ให้มีได้แค่เพศหญิงกับเพศชายคันนี้ออกจากนี่คันเจ้าสิเป็นนิยามเจ้าของว่าเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าสิเป็น ผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายเขามองว่า มันบ่แมนแนวทางของเขามันบ่ถูกต้อง เป็นหยังหนูคือเว้าแบบนี้บ่แม่นว่ากับเพิ่นเด้ค่ะมันมีข้อเท็จจริงประจักษ์มื้อนี้ ผู้ใดแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสยกมือขึ้น ให้เบิ่งแน่สิได้ฮู้ว่ามีคู่ครองแล้วผู้ใดหนีผัวมาซุ่มนุ่ม โอ้ซุ่มเดียวกันหนูก็หนีผัวมาขึ้นเวทีตัวผัวตัวมือนี่ <laughs> ผู้ใดหนีเมียมาค่ะ ผู้หญิงผู้ชายเฮานะคะเกิดมานี่เฮามักกันเฮาอยากใช้ชีวิตคู่นำกันเฮาสามารถจูงมือกันนอกจากแต่งงานแล้วไปจดทะเบียนสมรสกฎหมายได้ความคุ้มครองเฮาให้ความคุ้มครองเฮา แต่ ถ้าเป็น LGBT ถ้าเป็นพี่น้องของเฮาเพิ่นมักกันเพิ่นอยากได้สิทธิ์จดทะเบียนคือจังผู้หญิงผู้ชายเฮานี่โอ้ยบ่เราสิตกเล่า เพิ่นบ่สามารถเฮ็ดได้เด้ค่ะจูงมือกันไปมันสิฮักกันหลายจูงมือกันไปเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าจดทะเบียนไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นเพศเดียวกัน มันยุติธรรมบ่พี่น้องมันยุติธรรมบ่ เคยได้ยินเพลงว่ารักไม่มีเงื่อนไขบ่พี่น้องรักข้ามขอบฟ้า ผู้ใดมีลูกเขยฝรั่ง นอซุ่มพี่น้องทั้งเฮานี่อีสานผู้หญิงนี่มีสามีฝรั่งหลายแม่นอยู่ไกลกันปานใดข้ามประเทศข้ามน้ำทะเลก็ไปฮักกันได้ความฮักเนี่ยเผด็จการสิมากีดกันได้จังได แม่นบ่ค่ะ กีดกันทุกสิ่งทุกอย่างตีก่อไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่คนสิฮักกันนี่ก็บ่ได้ กฎหมายตอนนี้เฮามีการเลือกตั้งมีสสเพิ่นว่าอีก3 นาทีเดี๋ยวสิเฝ้าขมวดปม เฮามีสสเป็นผู้แทนของเฮาเพิ่นเสนอว่าแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์1448ในหมวดสมรสให้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศสามารถจดทะเบียนสมรสได้เหมือนดั่งเพศชายหญิง เข้าสภาไปแล้วแต่ว่าเงียบกิ๊บ อันนี้ก็สิสื่อสารขอฝากคำเว้านี่ถึงสภาผู้แทนราษฎรถึงท่านประธานชวนด้วยนะคะ หยิบประเด็นนี้มาพิจารณาให้พี่น้อง LGBT นะคะทั่วประเทศไทยนี่เพิ่นลอกคอยอยู่สู่มือสู่เว้นฮักกัน ผู้หนึ่งเจ็บป่วยสิพากันไปโรงพยาบาลสิเป็นสิตายอยู่ก็บ่สามารถเซ็นให้กันได้เซ็นให้หมอรักษาก็เซ็นบ่ได้ ปล่อยกันตายซะแล้ว นี่คือข้อจำกัดทางกฎหมายนี่คือความไม่เท่าเทียมกันอยู่ในกฎหมายนะคะ หมดเวลาเราไปค่ะสมมวลแท้บ่ท่านได้หมด อยากฝากพี่ฝากน้องเฮามือนี้ บ่ว่าเฮาสิมีเป้าหมายหยังบ่ว่าสิเป็นเรื่องที่ดินบ่ว่าสิเป็นสิทธิ์ของสตรีหรือว่าเด็กน้อยหรือว่าเฮาสิเรียกร้องในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกสิ่งทุกอย่างเป้าหมายของเฮาเพื่อให้เกิดเพื่อว่าให้มันเกิดความเท่าเทียมกันนี่ หนูก็เป็นคนหนึ่ง ที่ สิมายืนเคียงข้าง LGBT หรือผู้มีความหลากหลายทางเพศ ขับเคลื่อนให้เพิ่นได้สิทธิ์ตามกฎหมายคือจังเฮาเพศยิ่งเพศชาย สนับสนุนไปนำกันบ่พี่น้องสนับสนุนเพิ่นบ่ สนับสนุนนะคะค่ะ ก่อนจบคันสนับสนุนให้เป็นคำมั่นสัญญากันให้เว้าเดี๋ยวหนูสิเว้านำหรอกพี่น้องเว้านำหนูได้เด้อค่ะหนูสิเว้ามวนๆดอก สมรสเท่าเทียม บ่ท่านใดดังอีกจักหน่อยสมรสเท่าเทียม บาทนี้บาทสุดท้ายเอาให้มันสุดๆได้เด้อผู้ใดสุดๆกลับไปผัวสิหอมแก้มเมียสิหอมแก้มสมรสเท่าเทียม ขอบคุณหลายๆค่ะนี่คือคำมั่นสัญญาจากพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอเสียงสวดๆให้ทีม LGBT ภาคอีสานนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
โอ้
พวกเราก็
แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่าไปปิดกั้นนะ